Buddham sharanam gacchami.
Buddham sharanam gacchami.
Dhammam sharanam gacchami.
Dhammam sharanam gacchami.
Sangham sharanam gacchami.
Sangham sharanam gacchami.
Buddham sharanam gacchami. Dhammam sharanam gacchami.
วัสสานิวิหาสิ มังคลสุตตังเทสิติ อิโต อะหัง อังคุลิมาละ ตะวันจะ ติฏฐาติ อังคุลิมาละโจรัง อภิชินิ
ปฏิละภะสติง ภักขินีติ ปตาจารัญจะ สติวิระหิตังวิเสนิ สาธุโน ภันเต อิเมหิ สักกาเรหิ อภิปูชยามิ สวากขาตัญจะนะมามิ ไมหัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
Buddham sharanam gacchami. Dhammam sharanam gacchami. Sangham sharanam gacchami.
Buddham sharanam gacchami. Dhammam sharanam gacchami. Sangham
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคล
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
ไปก็ไม่ได้ ตามนั้นเขากลัว เงินที่ลากมากำลังจะขับไปเอามาใหม่ พออะไรแค่นี้ก็พอ ได้ขอร่วมบุญด้วย เลยตั้งป้ายพระเชตวันให้เกียรติเจ้าที่ แต่ถ้าเขาเรียกว่าวัดของท่านอนาถบิณฑิกะ มุมหลังวัด
เดี๋ยวไปดูกุฏิเก่าไป
ไอ้จำบ่ได้จำได้ร้องไห้บ่ได้เลย
गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
วิสเมยะคันธนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสาธโมเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตา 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 สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ.
ဘုန်းကြီးတွေ ဟိုဘဝ မွတ်စလင်ဘုန်းကြီးတွေ ဆွဲချတာ အောင်ခြင်းတစ်ပါးလေ။ အောင်ခြင်းရှစ်ပါးရှိတယ်။ ရှစ်ပါးတွေက အင်္ဂုလိမာလကို ဘယ်နှပါးများ အောင်ခြင်းလို့ ကြားဖူးတော့ ပြပါ နားထောင်ပါလား။
ต้องไปดูก่อน ทำไมสร้างบันไดสูงสูงแค่เดินขึ้นอะ ดูสิ เก็บสมบัติ เก็บเต็มห้อง
เก็บทองจ้ะ
ฟังเด้อ ดีเด้อเจ้า
สามห้อง
วิวสวยเนอะ
ယေတယောဂသာဝတိပိ တိဌာနမ မပါဘူးလား။ ယေတယောဂသာဝတိပိ တိချပါ ဓားပြကြီးလို့၍ဆိုရုံပုံမှာ လက်ညှိုးတွေခုတ်လို့သာ ထိုအခါဘုရားကြွလာမမဘူး။
Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ
ขอถ่ายกับบ้านเก่าหน่อยนะคะ
นั่งก่อน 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 นั่งก่อน
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā.
ใช่ตามไปเลย
Paripanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ตรงถนนเส้นเล็กๆนี่นะคะ จะวิ่งเข้าไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตร จะเป็นวัดบุพารามนะคะ ทางซ้ายมือนี่ห่างไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร จะเป็นวัดเชตุวันนะคะ และสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือที่แสดง ยมกปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่ง ทรงแสดงให้ทางพวกเดียรถีย์ดูนะคะ สุดท้ายก็ยอมแพ้นะคะ พวกเดียรถีย์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมากันใหม่นะคะ หลวงพ่อบอกว่าอย่างนั้นนะคะ โอเคค่ะ
So many homes also. The lane of the Varanasi, very ancient, and the one world lifestyle in the one lane from 12 kilometer from starting to end, approx 12 kilometer. Yeah, the lane, very narrow lane, and the Varanasi gentry, the old, old population.
แจกกระทงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมวัดจะแจกกระทงให้ทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปลอยอีกจุดหนึ่งนะครับ ให้ออกไปจากจุดวุ่นวายแถวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อย่ากระโดดลงกระทง อย่าหล่นกระทงตามกระทงไปนะครับ เราจะบูชาพระแม่คงคา เดี๋ยวเตรียมกระทงกันไว้นะครับ ตอนนี้แจกกระทงแล้วนะครับ คนละอัน ฝั่งขวามือนะครับ เป็นฝั่งที่ ต่ำนะครับ ฝั่งแม่น้ำจะต่ำนะครับ น้ำไม่ท่วม นะครับ ไม่มีใครเคยอยู่นะครับ เป็นฝั่งนรกนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี่จะไม่เคยน้ำไม่เคยท่วมนะครับ ฝั่งขวามือนั้นน้ำท่วมประจำนะครับ จะไม่มีคนอยู่อาศัยเท่าไหร่ ครับ แต่ช่วงหลังก็น้ำอาจจะน้อยลงไปนะครับ ก็ ไม่แต่